ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผม เอ ดี เอ ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม อาร์ วี วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ ส่วนลดจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆยอดเงิน หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับ ที่สำคัญนำ Code ของผม แปด E แปดแปด ไปใส่ตอนชำระเงินเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาว อาร์ วี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม เอ ดี เอ อีกแล้วนะจ๊ะจัดไปครับผมสำหรับวันนี้ก็ อ่าไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมา เขาเรียกว่าอะไร แนะนำวิธีการเล่นนะครับ ก็มีเพื่อนๆถามมานะครับ ว่าเออ เล่น Errol เนี่ย เดี๋ยวทำเป็นเกมตามให้ดูหน่อยได้ไหมนะครับ จะได้แบบว่า เออสอนวิธีรับมืออะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ต้องพูดก่อนว่าการรับมือในแต่ละเกมมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า เกมที่ผมเล่นไปเนี่ยก็คือจะเป็นเกมที่ผม solo rank นะครับ ซึ่งเป็นเกมตามนะทุกคนเดี๋ยวต้องไปรอรับชมกันนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะบอกในเรื่องของ rune ที่ผมใช้ก่อนนะครับ เซตพลังแฝงก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ จะใช้เป็นอ่า Desperate Duel นะครับผมก็คือ พลังแฝงอ่าครบสิบ stack จะได้เจาะเกราะนะครับ เปอร์เซ็นต์เจาะเกราะเพิ่มมานะเออซึ่งผมก็ ขี้เกียจเข้าไปอ่านนะว่ามันเพิ่มเท่าไหร่นะครับเออทุกคนก็อาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วส่วนพลังแฝงสีเหลืองก็ใช้ตามนี้เลยนะครับ หรือใครจะใช้เป็นสีฟ้าก็ได้นะครับ เอาแข็งเอา Gunslinger มาก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความถนัดความชอบนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นเป็นเซตเนี้ยก็จะ ได้ damage ที่แรงนะครับ เจาะเกราะด้วยนะโอเค ส่วน rune ที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้เป็น Onslaught นะครับ Onslaught อยู่ที่ หก เม็ดนะครับทุกคนเออ ส่วนอ่า อีกอันนึงก็จะใช้เป็น Awake นะครับ Awake สี่ เม็ดนะครับ เพื่อเพิ่มอัตราความเร็วในการโจมตีนะครับ บวกกับอัตราคีอีก ก็ประมาณสักสอง สองเปอร์เซ็นต์นะครับ กับความเร็วโจมตีประมาณ หกเปอร์เซ็นต์นะ ส่วนสีม่วงก็ใช้ Assassinate หก เม็ดนะครับ Spirit สี่ เม็ดนะครับ แล้วก็ใช้ Dragon Claw สีเขียวนะครับ สิบ เม็ดนะ ส่วนค่า status ที่ได้ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ พลังโจมตี สามสิบ นะครับ อัตราคี สองเปอร์เซ็นต์ นะ เจาะเกราะ แปดสิบห้าจุดหก นะครับ ความเร็วเคลื่อนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเร็วโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวผมเล่นก็ถ้าใครสังเกตผมจะเน้นเป็นเรื่องของความเร็วโจมตีทุกตัวละครเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น carry ป่าแท้งถึงอะไรอย่างนี้ผมเล่นเป็นตีเร็วหมดนะครับ ผมรู้สึกว่ามันทำให้เรา สร้างจังหวะสร้าง damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรอรับชมมันในเกมแล้วกันนะครับผม ส่วน set item นะครับ มีตามนี้เลยนะครับ อาจจะเปลี่ยน Omni Arm เป็นอ่า ดาบ Diminisher นะครับ แล้วแต่นะครับ หรือจะเล่นเป็น Frost Cape ก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค แล้วแต่ถนัดกันเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูในเกมมาเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาว อาร์ วี ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอ็ดดี้เอีกแล้วนะจ๊ะ จัดไปครับ สำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ Errol นะครับผมเป็นเกมที่ผมมองว่าน่าจะเสียเปรียบน่าดูนะครับผมว่าเรา pick มาเพื่อแก้ทางทำตัวละครอย่างเทลนะครับเออผมเอามาเน้นฆ่าเทลเลยนะตอนนี้ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็
ยินดีต้อนรับสู่
กดเป็นรันดอร์มาแก้ทางเราเหมือนกันนะครับผมโอเค เราอาจจะแพ้ทางในรูปแบบของการเล่นก็คือเราเป็น fighter ไงเราอาจจะมี skill ที่เข้าไม่ถึงเขานะครับ แต่ว่ารันดอร์เนี่ยจะไม่ชอบตัวละครที่ damage แรงๆนะครับ แล้วก็มี skill ที่ถึงตัวเขานะเออเพราะฉะนั้นอ่ะเรามีขวานยางยืดอยู่แล้วครับผมไอ้น้องเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้เราจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ตอนนี้ผมหยิบมาเพื่อ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ แก้ทางเทลนะครับ ผมจะหยิบมาตอนเจอพวก carry หรือ mage ขาตายนะครับ เออ ผมจะเน้นแบบกดดันพวก mage carry อะไรอย่างนี้เป็นหลักนะครับสำหรับการเล่น Errol นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับผม จัดไปเราก็ฟาร์มไปก่อนต้นเกมไม่มีอะไรมากนะฮะทุกคน หวดไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ set item ตอนนี้ก็จะเล่นเป็น full damage ไปเลยนะครับ เออ ก็มาดูนะครับว่าตอนนี้เราจะตึงเปียตึงปอสนอเมียงโอยอย่างที่เคยทำคลิปมาก่อนหรือเปล่านะครับ เพราะปกติก็ไม่ได้โดนแก้ทางเท่าไหร่ใช่ไหม ตอนนี้ผมจะมาเล่นแบบว่า เออถ้าเราโดนตัวละครที่มันสามารถแก้ทางเราได้เนี่ย เราจะเล่นได้ไหมนะครับ โอเค ผมจะมาพูดวิธีการเดินเกมแล้วก็การเล่นของผมนะ ในสไตล์ผมนะครับ เดี๋ยวขอพูดนะตอนนี้เลยดีกว่า เออ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเฮ้ย ผมปิดล่างก่อนนะ ปิดล่างก่อนเบลดัมนะครับเบลดัมจะตาย ไปไหนน้อง สับกระโหลก เฮ้ย โอ้โห มึงยังมีแหวนเล่นได้นะครับ ต้นเกม ต้นเกมผมเล่นได้นะ ต่อย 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 skill หนึ่ง แม่ง flicker ฮิกซี่ โอเย โอเค เดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนดีกว่านะครับทุกคน โอเค เล่นได้นะ เฮ้ย ช้อปปี้เด้งอะไรวะ เฮ้ย พี่มาแล้วน้อง พี่เอาให้นะ จังหวะนี้พี่เอาให้นะ ซึม หัวสั้นนะ เอ้ยเดี๋ยวผมมาไปมาไปมาไป ไปครับเติมเพื่อน มาเลย เอาว่าไงจ๊ะ สับกะโหลกโอเคอย่างนี้เราถอยดีกว่านะครับเพื่อเราตายหมดนี่ว่าเหลือกูคนเดียวเฮีย มาดิเก็บ stack เอ้า โอ้โหไอ้เฮีย กำลังจะเก็บ stack stack กูหมดไอเวนว่าจะสับสวนหน่อยนะครับเมื่อกี้ คือเราจะเล่นยังไงนะครับถ้าเกิดเป็นโอ้โหแต่ตานี้เกมน่าจะตามอยู่นะ ผมว่าสองต่อเจ็ดนะเดี๋ยวผมไปรับเล่นบนนิดนึง ก็ถ้าเราเป็นเกมตามลักษณะนี้เนี่ยเรา ผมส่วนตัวผมจะเล่นแบบว่า มาเล่นแก้ทางตัวละครที่เราเอามาแก้อยู่แล้วนะครับก็คือจะเน้นล้วงไปที่ mage กับ carry เป็นหลักอยู่แล้วนะส่วนตัวละครที่เหลือเนี่ยสมมติเราแพ้รันดอร์ใช่ไหมเราก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ mage ของ support ของ carry ก็ได้นะครับเออตอนนี้แวนมันซอยรันดอร์ฟรีอยู่แล้วนะครับถ้าแวนเล่นดีๆคือรันดอร์ก็สู้ไม่ได้นะครับและมีลูอี้ที่สามารถตั้ง ซี ซี ทำให้แบบ รันดอร์ stun ได้อะไรเงี้ยเออมันก็จะทำให้เล่นง่ายนะครับต้องมาดูกับทีมด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ย เรามาโดนแก้ทางเรามาเล่นเดินเกมสไตล์เราเราจะต้องฆ่าทุกตัวมันไม่ใช่นะครับ <laughs> เราก็ฆ่าได้เฉพาะตัวที่เราฆ่าได้นะครับแต่ว่าวิธีการเดินเกมการเล่นเนี่ย เราก็เล่นแบบ ตามสไตล์ตัวละครไปนะครับผมโอเคนะจัดไปฮะเดี๋ยว ผมว่าตอนนี้น่าจะเสียเปรียบอยู่นะครับผมเออ ต้องค่อยๆเล่นไปนะ พยายามฟาร์มแล้วก็ล้วงตัวหลังเป็นหลักนะครับเฮ้ยเล่นได้ปะเฮ้ยรันดอมารันดอมาถอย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 เพื่อนถอย จะใส่อยู่แล้วรันดอมาโอเคอย่างนี้เราถอยนะครับ กูว่าไปหาเพื่อนดีกว่า มาเลย เฮ้ยอ้าวกลับมาทำไมสับกะโหลก ตาตาบิน ถอยเลยเพื่อน ถอยเลย โอ้โหสกอร์นะครับทีมผมสับกะโหลกไป ห้าต่อเก้านะครับตอนนี้เกมน่าจะ โดนนำแล้วล่ะนะครับผมโอเคแต่ไม่เป็นไร ก็เราก็พยายามเล่นไปเหมือนเดิมนะครับทำ wave ไปนะจังหวะนี้ สับกะโหลกไป กูไล่ครับกูไล่ครับเอาสุด โอเคอย่างนี้หนีได้นะครับ คือที่ผมบอกเนี่ยว่าเล่น Errol นะครับเราเราควรจะหยิบมาแก้ทางในตัวละครที่พวกขาตายนะอย่างเช่น mage carry สมมติเจออิกกี้นะครับ ยูเอนะเออไอตัวละครพวกเนี้ยถ้าเรารู้สึกว่าเราล้วงลำบากเราก็เล่นตัว Errol ได้นะครับเพราะ ulti ของ Errol เนี่ย เดี๋ยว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  สับกระโหลกก่อนทีมเราไม่มานะโอเค น่าจะต้องปล่อยนะครับก็เอาตัวของ Errol เนี่ย ulti มันสามารถแบบ ไม่โดนจไม่โดนล็อกเป้าหมายได้ใช่ไหมเวลามันเหาะอยู่ใช่ป่ะเออเพราะฉะนั้นเวลาเราจะล้วงตัวละครที่แบบเราคิดว่าเราสู้ยากตัวที่จ่าย damage รัวๆอย่างเงี้ย เราหยิบ Errol ได้นะครับอย่างตอนนี้เราเจอเทลใช่ไหมสมมตินึกภาพถ้าคุณเล่นนาคอสโดดเข้าไปแล้วยังไม่ถึงเทลอะเทลมันซอยตั้งแต่ไกลแล้วจึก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 คนตายแล้วนะครับ เออแต่ถ้าคุณเล่น Errol นะครับ Errol ก็คือโดดไปเลยมันทำอะไรเราไม่ได้จนกว่าเราจะลงมานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะประมาณนี้ดู ย่ำครับ skill หมด อ่าแข็งทำไมอ่ะสับกะโหลกโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับเอออันนี้คือวิธีการเล่นของผมนะเออในการเล่นปกตินะครับแต่ถ้าแบบเราโดนแก้ทางอย่างนี้ ผมไปเอายีน่าก่อนนะ มาเด วัดหน่อยเฮ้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 ยมึงแรงอะไรอะฮัลโหลเออ เฮียตังสี่พันสองโดนตังสามพันเจ็ดค่าห่างกันห้าร้อยแต่แม่งแรงเกิน อะไรครับเนี่ยมัน combo แรงก็จริงแต่เมื่อกี้มันยังไม่ได้
จีเอ็ม
combo ผมเลยนะมันแค่เปิด ulti เป็นดาบดาบประกบแล้วมันตีผมทีหนึ่งครึ่งหลอดเลยนะ มันก็แรงไปนะครับ โอเค ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวมาดูนะว่าตอนนี้เราจะเล่นได้ไหมเนี่ย อาจจะแพ้นะครับตอนนี้เออเกมตามๆอย่างนี้เล่นยากหน่อยนะผมกด solo rank มาด้วยนะครับต้องบอกอย่างนี้ อ่านี่ผมเจอเทลนะผมโดดใส่เทลได้เลยนะครับ พยายามโดดแลก flick อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อ่าอย่างนี้เราถอยดีกว่าเผื่อเขามาปิดนะ ถ้าสังเกตเกมนี้ผมจะ พยายามโดดใส่แต่เทลนะครับเออก็เราเราโฟกัสเทลอยู่แล้วตั้งแต่เรา pick ตัวมานะครับตั้งแต่เราเลือกตัวมาอยู่แล้วนะครับว่าเราจะมาแก้ทางเทลนะโอเคจังหวะนี้ ผมว้าไปนะ เอาเทลได้ ว่าไงครับเทลว่าไงครับเทล อือหือเฮ้ย โอ้โหเอาจริง เฮ้ย เอาจริงดิน้อง โอ้ เนี่ยครับ ที่ผมบอกนะ ถ้าเทลมันได้ยิงฟรีเนี่ยถ้าเราเล่นตัวละครอย่างพวกนาคอสแพนด้าอะไรเงี้ยเราจะตายนะครับเดี๋ยวผมบอกทีมก่อนนะฟาร์มเถอะนะ เออเลิกบวกนะถ้าเราสับโดนรันดอร์ก็สะดุ้งนะครับเออหรือถ้าเราเล่นดีๆเราก็รอจังหวะเขาใช้ skill ให้หมดแล้วค่อย ulti โดดใส่นะครับก็ประมาณนั้น แต่หลักๆตอนนี้ผมจะล้วงแค่เทลนะ เอาตัว damage หลักก็พอนะครับที่เหลือเดี๋ยวปล่อยให้เพื่อนจัดการแล้วเราก็ค่อยแบบเสริมค่อยแซมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พยายามทำ wave ทำเลนนะตัวเรามันน่าจะเอาตัวรอดได้ง่ายนะครับตอนนี้ ทีมผมมันไม่มีตัวชนไงมันมีแค่แบบลูอี้นะครับลูอี้แต่ว่าถามว่ามันดีไหมก็ดีครับเพราะว่าลูอี้เรามีซีซีค่อนข้างแบบ หนาจัดนะ <laughs> เดี๋ยวยกเดี๋ยวตันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออมันก็มันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะ แต่ว่ามันไม่มีตัวชนเนี่ยข้อเสียของทีมเราเนี่ยคือ carry เราจะ ไม่สามารถตีฟรีได้ขนาดนั้นนะครับเออต้องหาเหลี่ยมดีๆนะครับ carry ก็ต้องแบบยืนดีๆจริงๆอ่ะนะครับถึงจะได้ตีนะ โอเคเดี๋ยวจังหวะนี้เราก็ทำ wave ไปก่อนนะครับทำ wave เคลียร์เลนนะเกมเสียเปรียบอย่างนี้เราเน้นไปที่ wave นะครับ ถ้าทีมเล่นเป็นอ่ะยังไงทีมก็ไม่บวกนะครับอ่ะอย่างจังหวะนี้เลนกลางเห็นไหม ถ้าทีมผมเล่นเป็นก็ต้องรอผมเคลียร์ wave ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็ต้องมากันผมนะเวลาเคลียร์กลางเสร็จ ต้องมาปิดช่วยผมนิดนึงนะครับเพราะผมอาจจะต้องโดนปิดอยู่แล้วนะถ้าผมไปทำ wave ลึก wave ไกลอะไรเงี้ยนะครับ เออก็แล้วแต่นะ ว่าตอนนั้นคุณจะเจอทีมยังไงนะครับผมก็จะมาบอกในแนวทางของการเล่นของผมแล้วกันว่า เวลามันเสียเปรียบเราเล่นยังไงนะครับเออแค่นั้นเลยนะครับที่เหลือก็ชนะแพ้ก็ขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะครับไม่ได้ว่าอยู่กับที่เราอย่างเดียวนะ สัตว์ไปครับ แต่ตอนนี้ผมน่าจะสับตายหมดนะเอาจริงๆอะ เล่นได้นะเนี่ย ส่วนได้นะโอเคผมโดนหุบว่ะ เล่นได้นะเล่นได้นะเล่นได้นะผมโดดใส่ผมเอาเทลนะล็อกหัวเทลนะครับ มาดิเพื่อน สับกะโหลกบุ๊บโอ้โหสับไม่โดนไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย ฟิกไปไหนอะฟิกไปไหนละโอเคยังได้มาสองเว้ย โอ้โหโชคดีนะ โชคดีที่รันดอร์ไม่อยู่นะรันดอร์อยู่อาจจะจบบ้านได้เลยนะโอเคอย่างน้อยเราล้วง carry ล้วงรันดอร์ได้เห็นไหมเนี่ย เฮ้ยเราไม่ได้ล้วงรันดอร์เราล้วง carry ได้อะ จุดประสงค์ของผมก็คือแค่นี้แหละนะครับในที่เหลือต้องปล่อยให้ทีมเล่นบ้างนะครับจะไป act คนเดียวมันไม่ได้นะครับน้องๆหนูๆถอยเลยชาลอตทีมเล่นกูอีกแล้วกูโดดใส่เทล flick ดิไม่ flick เหรอ ไม่ flick เหรอน้องโอเคนี่เห็นไหม แค่นี้เลย เห็นไหมครับเวลาเราไปเจอเอ้ยอ๋อ เฮีย แล้วมึงมาอยู่อะไรตรงนี้ล่ะซาต้ามึงไม่อยู่เลนกลางวะเฮ้ย มึงมาอยู่ตรงนี้ทำไม อะไรโดนจิตโดนใจให้มึงเดินมาตรงนี้วะกูถามจริง <laughs> กูก็สวยเกินไอ้เหี้ยฮัลโหล ฮัลโหลปงปงทีมไอ้เอาดิ ตายแล้วเนี่ยนี่เห็นปะ เจอลูอี้นะครับลูอี้มันแบบใบ้ได้อะไรได้อย่างเงี้ยนะครับเออแต่ว่าข้อเสียเราคือชาร์ลอตมันต้องเข้าไปชนเนี่ยแล้ว carry ต้องยิงฟรีให้ได้แค่นั้นเองนะครับตายหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย ชาร์ลอตตายเขาน่าจะเปิด
ปาไข่ฟรี
dark นะครับเราก็ โซโล่มังกรไปเลยนะครับผมเออเกมเสียเปรียบเนี่ยผมจะพูดเสมอนะครับว่า object อะตัวอะไรก็เอาไปเถอะครับให้การเงินมันไม่ตามมากนะครับให้มันมีการเงินเข้ามาสู้นะถ้าเราแบบว่าเฮ้ย กูจะต้องตีแต่ dark นะเกมเสียเปรียบคือกูจะต้องเอา dark เพื่อขึ้นบ้านอย่างเดียวนะ มันอยู่ที่จังหวะครับถ้าจังหวะอย่างเงี้ยเราไม่ควรตี dark นะครับถ้าเราอยู่ตรงหน้า dark หรือหน้ามังกรตัวไหนเราตีตัวนั้นไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาว่ากูจะต้องตี dark กูจะต้องขึ้นบ้านนู่นนี่นั่นครับ buff มังกรทองนี่ก็ดีเหมือนกันครับทำให้เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรของเราน้อยแต่ damage skill เราแรงอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะเออ ก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะเดินเกมกันยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นสไตล์ผมนะ จัดไปครับ โอเคทีมเราเล่นนะผมไม่ warp ลงนะครับอย่างนี้ warp ลงอาจจะโดนสอต่อได้นะสอต่อย่อมาจากอะไรไปเดากันเอาเองนะครับผม อ่ารอรอจังหวะนี้ เขาอยู่กันเยอะมากเลยทุกคนผม warp กลับบ้านดีกว่านะครับเคลียร์เลนไป เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นทีมเล่นไงอีกอะ คือมันสู้รันดอร์ลำบากอยู่แล้วไอ้ตอนเนี้ยทีมเราอะ คือหลักๆคิกซี่ต้องยกให้โดนรันดอร์ ลูอี้ต้องใบรันดอร์ให้ได้นะครับแล้วแวนต้องตีรันดอร์นะครับเออแค่นั้น แต่จริงๆแค่แวนกับ ลูอี้ก็น่าจะไหวแล้วล่ะถ้าลูอี้ใบโดนสองทีก็จบนะครับ กระโดด ใจเย็นนะครับน้องๆอ่ะจังหวะนี้ ถ้าทีมผมเล่นดีๆมันก็ง่ายนะครับผมจะไปทำ wave ล่างนะ เนี่ยปล่อยได้ก็ปล่อยไปครับไอ้ป้อมบนนั้น นะครับ ไอ้ป้อมแบบว่าป้อมสองอะนะอ่ะทีมกูเล่นกันละ เคลียร์ไม่ได้นะครับเคลียร์ไม่ได้ก็ตายอย่างงี้ก็ถอยได้นะครับ ผมก็จะเคลียร์ wave นี้ก่อนแล้วผมจะไปเติมเพื่อนนะ โอเค เกมเสียเปรียบอย่างนี้ก็ต้องพยายามเดินเคลียร์ wave เคลียร์เลนให้ได้มากที่สุดนะครับตายก็ไม่เป็นไรนะผมบอกไปแล้วนะครับ ถ้าเราตายแต่เราเคลียร์ wave ได้ก็มันก็ขึ้นบ้านเราไม่ได้ไงเข้าใจไหมเออเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามเคลียร์ wave ให้ได้นะครับ ถ้าตัดได้สาม wave ก็ดีนะเล่นได้ ไปไหนอะ แล้วมึงไปไหนกูย่ำกระโหลกไปเด สับกระบาลมาเด แรงจัดแรงจริงนะครับเป็นไง เคยังเฮ้ยถอยก่อนเพื่อนรันดอร์มันยังอยู่นะป่ามันอยู่นะครับ คือทีมเรามันมันมันแก้ได้แหละนะครับแต่ว่าผมไม่แน่นอนเนี่ยมันเป็นการกด solo rank นะครับอ่ะตายอย่างนี้ อย่างนี้ตายอย่างนี้เราถอยนะครับก๊อตเกิดด้วยนะ ตอนนี้ผมก็ขึ้นกันเวทนะครับกันซาต้านิดนึงนะซาต้ามันค่อนข้างแรงนะ มาเดี๋ยวเพื่อนตามผมมาหน่อยผมมี ulti นะผมจะพยายามเดินเช็คให้เพื่อนนะครับ เทลได้หรือเปล่า กระโดดตามดีกว่ามั้งให้มันฟิกอะ ไปไหนน้อง อือหือชิบหายอุ้ยอุ้ยขอโทษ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  <laughs> เอาลันดอได้ สวยลันดอตายนะอย่างงี้ ดูทีมตี dark ดิเฮ้ยฮัลโหล ผมทำ wave สวยนะเนี่ยถ้าทีมเรียกไปตี dark ก็จบแล้วเนี่ย โอเค แต่ก็ไม่ warp แล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวก็โดนสอต่อ เพื่อนไม่เพื่อนไม่เช็คเลยนะ ถ้าเมื่อกี้ผม warp ไปผมอาจจะตายได้นะครับผมก็เลยไม่ warp นะ โอเค ช่วยเพื่อนก่อนเฮ้ยเฮ้ยลันดอลันดอลันดอตายแล้วน่ะ ตาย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 สับกระโหลกโอเคตี dark ครับอย่างงี้ สวย แจ๋วเลยอย่างงี้นะครับแจ๋วเลยนะ ผมว่าน่าจะชนะนะตอนนี้ เล่นได้หรือเปล่า ผมจะเอาเทลให้แล้วกันนะครับตอนนี้ อ่านมาครับ เทลได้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 เทลตายนะอย่างนี้เทลตายไม่น่ารอด ไม่น่ารอดน้องตายหมด สวยสวยโอเคครับจบเกม เอ้า กูกด warp อีกนะครับโอเคไม่เป็นไรครับจบเกมแล้วนะอันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Errol นะครับในการเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไร เกมตามนะครับเออเกมตามเกมเสียเปรียบนะครับตอนนี้เราแบบตัวละครเราเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดอยู่แล้วนะครับนี่ แต่ว่าเราก็พยายาม save มาให้ถึงที่สุดนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าการที่ผมแบบ อ่าเสียเปรียบแล้วเราชนะเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะขึ้นอยู่กับเราแค่คนเดียวนะครับมันขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะเออแต่ว่าวิธีการเล่นการเดินเกมผมก็ทำคลิปมาให้ดูนะครับตอนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น Errol เกมตามนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดอีกนิดนึงแล้วกันนะครับคือด้วยความที่ตัวละครเรามันเป็น Errol ใช่ไหม มันค่อนข้างจะ damage แรงนะครับ เราก็เน้นมาเล่นแก้ทางตัวละครที่แบบขาตาย mage carry นะครับ อย่างเช่นถ้าเจอพวก ยู เอ หรืออิกกี้อะไรอย่างเงี้ย เรา ulti กดดันให้เขา flicker ได้นะครับ เออ ก็เล่นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเราก็โดดลงมาสับทีเดียวก็ตายแล้วนะครับ พวกตัวบางๆนะ bye แล้วครับผม อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมไอ้น้องไม่หนู ไอ้น้องไม่หนูเฉย bye